ทุกสองแบบ ทุกมืดเกิดจากการยอมปล่อยตัวปล่อยใจ ทุกสว่างเกิดจากการมีสติคิดแก้ไข หากมีนิสัยของนักเจริญสติ คุณจะรู้เองว่า ทุกแบบสว่างเป็นอย่างไร อุ่นใจไม่ต้องกลัวเลยว่า จะไปถึงจุดที่ทุกแบบมืดสนิทกับใครเขา ทุกแบบสะสม ทุกแบบซ้ำซาก ทุกแบบหาทางออกไม่เจอ คล้ายก้อนหินใหญ่ที่พอกพูนจนปิดปากถ้ำไม่เห็นแสง นั่นคือทุกแบบมืด ทุกที่มืดอยู่กับจิตที่มืดมิด เกิดจากการยอมปล่อยตัวปล่อยใจ ทดท้อ ทอดทุระกับปัญหาภายนอก รวมทั้งไม่หาทางแก้ปัญหาภายใน ยิ่งวันยิ่งก่อกองทุกข์เกรอะกรังเกินแก้ ถึงวันหนึ่ง จึงมืดแปดทิศ คิดอะไรไม่ออก ส่วนทุกข์แบบสละออก ทุกข์แบบไม่ยอมย่ำอยู่กับที่ ทุกข์แบบมีแก่ใจหาทางออกเป็นครั้งครั้ง แบบเดียวกับคนคิดทิ้งขยะออกจากบ้านเป็นวันๆ แม้เกิดขยะมากแค่ไหน ในที่สุดบ้านก็กลับมาโล่งได้เสมอ นั่นแหละทุกข์แบบสว่าง ทุกข์สว่างอยู่กับจิตที่สว่าง เกิดจากการมีสติคิดแก้ไข ทั้งปัญหาภายนอกและภายใน ไม่หวังใจเพียงแค่ปัญหาภายนอกจบแล้วก็พอแล้ว แต่รู้ต่อเห็นต่อด้วยว่าปัญหาภายในจบตามด้วยหรือเปล่า ไม่ว่าปัญหาภายนอกยังอยู่หรือจบแล้ว แค่สำรวจเข้ามาว่ายังเหนื่อยอยู่ไหม ยังท้ออยู่ไหม ยังกลัวเจอหมัดต่อไปอยู่ไหม ความค้างคาเป็นสิ่งที่รู้อยู่แก่ใจ ใจย่อมตอบตัวเองถูกทุกครั้ง ก็แค่มีแก่ใจถามตัวเองทุกครั้ง หากสำรวจเจอ อย่านิ่งนอนใจ บอกตัวเองว่ายิ่งสะสม ยิ่งเหมือนก้อนหินปิดถ้ำ ยิ่งมากก้อน ยิ่งไปถึงจุดที่ทำให้ตาบอด ไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันได้ ให้หายใจยาวขึ้น และบอกว่านี่คือการปักหมุด เป็นจุดเริ่มสังเกตว่ากำลังทุกข์หนักประมาณนี้ จากนั้นครั้งต่อไปหายใจตามปกติ แล้วสังเกตใหม่ ทุกข์หนักเท่าเดิม ก็ยอมรับว่าหนักเท่าเดิม ทุกข์หนักกว่าเดิม ก็ยอมรับว่าหนักกว่าเดิม ทุกข์เบากว่าเดิม ก็ยอมรับว่าเบากว่าเดิม รู้แค่นี้ได้เรื่อยๆ จนติดใจ กลายเป็นนิสัยของนักเจริญสติ คุณจะรู้เองว่าทุกแบบสว่างเป็นอย่างไร อุ่นใจไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไปถึงจุดที่ทุกข์แบบมืดสนิทกับใครเขา